มาตลาดพระเครื่องป่าไม้ตั้งแต่เช้า ไม่เช้าว่า10 โมงกว่า คนเยอะมาก จนตอนนี้แบบ คนเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเรา แล้วมาตั้งแผง ไปยืมกล้องเพื่อนมาด้วยกล้องไอ้ปลายนะครับ
หลังก็ไม่ให้มึง
แผงพระเครื่องของ
ง่าย
เพื่อนเราเอง
เขารู้จักบ้านคนสร้าง
สุดหล่อนะครับ มายืมกล้องเขา
ประมาณว่า
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีพระมาให้ชมกันอีกแล้ว วันนี้ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องป่าไม้ จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ลืมเอา แว่นส่องพระไป ทีนี้ก็เลยต้องยืนดูนานเลย แต่ละองค์ ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง ไปยืมแว่นส่องพระของเพื่อนก็ <laughs> ดูไม่ถนัดไง ใช้เวลาดูนานหน่อย มาก็รีบทำคลิปเลย นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เดี๋ยวต้องเอามาล้างหน่อย สนิมเขียว นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่ง เขาบางคนบอกว่าสร้างปีพ.ศ. 2500 บางคนบอกว่าสร้างปีพ.ศ. 2505 เป็นรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวก็ เลือกได้มาแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เอาแว่นส่องพระไปด้วย